เรียนรู้ที่ว่าเอ๊ะมันมีแบบว่าทำให้เซลล์อายุน้อยลงได้ด้วยเหรออะไรอย่างนี้เนาะ โคเอนไซม์คิวเทนนี่แหละเป็นตัวที่ทำให้ ไปลดอายุของเซลล์นะทำให้เซลล์เราเป็นเด็กลงได้ โคเอนไซม์คิวเทนเนี่ยเขามีบทเขาจึงที่เขาทำแบบนี้ได้เนี่ยเขาจึงมีบทบาทที่สำคัญมากเลยนะคะกับอวัยวะต่างๆทุกส่วนของร่างกายนะเขาก็มีการวิจัยว่าเอ๊ะแล้วถ้าสมมุติว่ามันจะทำให้มีการลดอายุของเซลล์เนี่ยมันจะต้องทานในโดสที่เท่าไหร่ก็มีงานวิจัยนะคะโดยการที่เอาตัวโคเอนไซม์คิวเทนนี่แหละไปให้คนที่ อาสาสมัครทดลองกินเนาะในงานวิจัยนะคะคือเขามีการให้ตัวโคเอนไซม์คิวเทนเนี่ยวันละ โดยปกติเนี่ยร่างกายจะผลิตได้เองเดี๋ยวรู้ก่อนร่างกายผลิตได้เองเดี๋ยวนี้จะบอกแบบนี้การที่ร่างกายจะผลิตโคเอนไซม์ได้โคเอนไซม์คิวเทนได้เองเนี่ยมันมีปัจจัยนะคะเพื่อนๆคำว่าปัจจัยก็คือปัจจัยนั้นก็คือตัวร่างกายของเราเนี่ยจะต้องไม่ได้รับสารอนุมูลอิสระเยอะๆเนาะเพราะปัจจัยที่ทำให้ร่างกายผลิตโคเอนไซม์คิวเทนไม่เพียงพอ มันมีทั้งที่เรา กินกลุ่มโฟลิกน้อยเขาเรียกว่าขาดสารอาหารคนที่ขาดสารอาหารเนี่ยตัวโคเอนไซม์คิวเทนก็ลดลงเนาะรวมถึงคนที่เจอภาวะเขาเรียกอนุมูลอิสระ คำว่าอนุมูลอิสระสมมติบางคนกินเหล้าสูบบุหรี่บางคนกินยาบางคนพักผ่อนน้อยอะไรแบบนี้มันก็จะส่งผลให้ตัวโคเอนไซม์คิวเทนลดลงเราต้องเข้าใจตรงนี้ให้ตรงกันก่อนนะคะทีนี้โดยปกติเนี่ยร่างกายเขาจะสามารถผลิตได้วันละ20มิลลิกรัม สำหรับร่างกายต่อวันนะ ซึ่งร่างกายจำเป็นที่จะต้องได้รับจริงๆเนี่ยนะคะจริงๆเนี่ยคือ30มิลลิกรัมต่อวันแต่ร่างกายเนี่ย ผลิตได้เองเนี่ยสูงสุดก็คือ20มิลลิกรัมต่อวันเพราะฉะนั้น เราก็จำเป็นต้องกินเข้าไปใช่ไหมเนาะ ทีนี้เขาก็เลยมีการทดลองว่าแล้วทีนี้เราจะให้ปริมาณโดสเพื่อทดลองว่าเอ๊ะถ้าสมมุติว่าเราใส่ไปในอาสาสมัครเนี่ยมันจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของเซลล์แบบไหนยังไงบ้างเขาก็ทดลองในคนที่เกี่ยวกับคนที่เป็นเพื่อป้องกันการเกิดภาวะโรคหัวใจเนาะโดยการให้กินวันละ30ถึง100มิลลิกรัมคือเขามีการให้ทดลองกินแบบนี้นะคะ กับคนที่เขาเรียกว่าเพื่อป้องกันการเป็นโรคหัวใจนะพอกินแล้วมันช่วยลดการเกิดโรคหัวใจได้ในปริมาณระหว่าง 30ถึง100 มิลลิกรัมต่อวันนะคะแล้วก็คนที่ทานยาอยู่โดยเฉพาะพวกที่ทานยากลุ่มลดคอเลสเตอรอลไอ้ยากลุ่มลดคอเลสเตอรอลหรือลดไขมันเนี่ยนะคะเพื่อนๆมันไม่เพียงแต่ไปทำให้ตัวโคเอนไซม์ Q10 ที่มีอยู่แล้วลดลงนะแต่มันยังไปกดการทำงานของตับที่จะผลิตตัวโคเอนไซม์ Q10 เพราะฉะนั้นเนถึงพยายามบอกทุกคนนะคะว่าถ้าเราสามารถหยุดกินยาได้เนี่ยมันก็จะดีนะเพราะว่ายาที่กินตลอดชีวิตเนี่ยมันไม่ใช่ยารักษานะแต่ถ้ายารักษาฉุกเฉินนิดหน่อยอะไรเงี้ยเราก็กินแล้วเราก็หยุดกินลักษณะแบบนี้เนาะ ทีนี้ สรุปก็คือนะคะการผลิตโคเอนไซม์คิวเทนเขาก็เลยได้ข้อสรุปว่า เนี่ย ในคนที่อยากจะป้องกันโรคหัวใจนะหรือในคนที่กินยาอยู่โดยเฉพาะยาลดไขมันเนี่ยควรที่จะได้รับโคเอนไซม์คิวเทนเนี่ยจำเป็นต้องได้รับวันละ 30-100 มิลลิกรัมเพราะพอมีการทดลองให้อาสาสมัครกินแล้วเนี่ยมันช่วยป้องกันการเกิดภาวะโรคหัวใจได้อันนี้นะคะ อันนี้ไปดูกลุ่มที่2กลุ่มที่2เนี่ยเขาก็มีการไปทดลองกับคนที่ มีอาการเขาเรียกว่าปวดหัวใจนะก็คือเจ็บหน้าอกลักษณะแบบนี้นะคะแล้วเขาก็ไปทดลองการทดลองเนี่ยเอาอาสาสมัครมาแล้วก็ลองใส่ไปว่าใส่ปริมาณเท่านั้นใส่ปริมาณเท่านี้อะไรเงี้ย ดูผลว่าผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไงนะคะสรุปก็คือคนที่มีอาการเจ็บหน้าอกเขาให้ทดลองทานวันละ 90-100 มิลลิกรัมต่อวันนะคะ และในคนที่เป็นโรคหัวใจวายนะคะคนที่เป็นโรคหัวใจวายเนี่ยเขาก็จะให้ทานวันละ 180 ถึง 360 มิลลิกรัมต่อวันนะคะ ตัวโคเอนไซม์คิวเทนเนี่ยพอหลังจากที่เขาจ่ายตัวสารสกัดพวกนี้ให้กับอาสาสมัครแล้ว ในงานทดลองเนาะเขาก็สรุปออกมาว่าจากการศึกษาเนี่ยนะคนที่ได้รับโคเอนไซม์คิวเทนที่เพียงพอเนี่ยเขาจะสามารถในคนที่เป็นโรคเจ็บหน้าอกเจ็บหัวใจแล้วคนที่เคยหัวใจวายมาก่อนเนี่ยสามารถที่จะเขาเรียกว่าออกกำลังกายได้ดีขึ้นแล้วก็ความดันเลือดลดลงความดันเลือดเนี่ยมันจะมีความดันข้างบนกับตัวบนกับตัวล่างนะคะมันก็จะลดลงทั้งสองค่าเลยหลังจากที่ทานตัวโคเอนไซม์คิวเทนตัวนี้ไปนะ นอกจากนี้นะคะ ในการทดลองเนี่ยในงานวิจัยก็ยังพบอีกว่าตัวโคเอนไซม์คิวเทนเนี่ยยังไปช่วยทำให้ไขมันที่เกาะตามหลอดเลือดที่มันเหนียวเหนียวเนี่ยนะคะ มันก็เกาะน้อยลงเนาะแล้วยิ่งถ้าเกิดว่าไอตัวโคเอนไซม์คิวเทนเนี่ยมันไปทำงานร่วมกับไขมันดีหรือว่าไขมันดีคือ HDL ไขมันดีคือเดี๋ยวนี้จะยกตัวอย่างว่าไขมันดีคืออะไรไขมันดีนะคะอย่างเช่น สมมุติว่าทานคู่กับ น้ำมันที่ดีนะ น้ำมันที่มีโอเมก้า3น้ำมันงาขี้ม้อนน้ำมันมะกอกอะไรอย่างเงี้ย น้ำมันมะกรูดของ ผิวมะกรูดแบบเนี้ยมันจะมีหรือว่า น้ำมัน ถ้าเรานึกถึงกลุ่มพืชน้ำมันจากผงออริกาโนแต่ว่าเราก็สกัดลำบากนิดนึงแต่มันจะเป็นกลุ่มไขมันดีที่เรียกว่าไปเพิ่ม HDL ของเราก็จะเป็นกลุ่มน้ำมันตัวนั้นนะคะถ้าเขามีงานทดลองว่าคือให้กินตัวโคเอนไซม์คิวเทนร่วมกับไขมันดีเนี่ยมันจะไปช่วยลดแล้วก็ช่วยละลายไขมันที่เกาะตามหลอดเลือดแล้วก็ยังวิจัยพบอีกว่า สำหรับคนที่มีปัญหากล้ามเนื้อหัวใจนะคะเมื่อได้รับโคเอนไซม์คิวเทนมากพอเนี่ยกล้ามเนื้อหัวใจจะแข็งแรงขึ้นแล้วก็มีการพบอีกว่าคนไข้ที่มีโรคหัวใจเมื่อได้รับโคเอนไซม์คิวเทนเนี่ยจะมีการผลิตเลือดออกจากหัวใจคือหัวใจเนี่ยจะสูบฉีดเลือดได้เปอร์เซ็นต์มากขึ้น ถึง 15.7% แล้วก็สามารถที่จะออกกำลังกายได้มากขึ้น 25.4% นะคะ แล้วก็คนที่เป็นโรคหัวใจเรื้อรังวิจัยพบว่าเมื่อทานตัวโคเอนไซม์คิวเทนเนี่ย100 มิลลิกรัมต่อวันเป็นเวลาทุกวันนะทุกวันทุกวันเป็นเวลา4สัปดาห์ ตัวโคเอนไซม์คิวเทนเขาไปเจาะเลือดเนาะเขาจะพบว่าเมื่อทานไป100มิลลิกรัมต่อวันทุกวันเป็นเวลา4สัปดาห์ก็1เดือนเนาะแล้วก็ไปตรวจเลือดพบว่าเลือดเนี่ยจะมีตัวโคเอนไซม์คิวเทนเพิ่มขึ้นถึง3เท่า คือคนที่ขาดโคเอนไซม์คิวเทนเนี่ยนะคะ อันนี้ในบอกตรงคนที่เป็นมะเร็งอ่ะจะขาดโคเอนไซม์คิวเทนเนาะคนที่เป็นโรคหัวใจเป็นโรคเบาหวานความดันโรคหอบหืดโรคพาร์กินสันพวกนี้อยู่ในกลุ่มถ้าไปตรวจเนี่ยขาดสารที่เรียกว่าโคเอนไซม์คิวเทนนะอันนี้ฟังง่ายๆเนาะ ทีนี้นอกจากที่เขาได้รับโคเอนไซม์คิวเทนวันละ100มิลลิกรัมต่อวันนะเป็นเวลา1เดือนเนาะ ช่วยเพิ่มทำให้เลือดเนี่ยหมายถึงว่าโคเอนไซม์คิวเทนเพิ่มในเลือด3เท่าแล้วก็ยังมีการหนาตัวของผนังหัวใจเพิ่มขึ้น 12.1 ถึง 15.6 อันนี้เดี๋ยวหลายคนจะงงเพราะว่าพอนี้อธิบายแบบนี้บางคนอุ้ยหัวใจหนามันจะมีปัญหาหัวใจโตกับหัวใจเพิ่มเนื้อขึ้นต่างกันนะเพิ่มขึ้นหมายความว่าอย่างนี้นี้จะบอกแบบนี้นะสมมุติว่าในระบบหัวใจหลอดเลือดของเราเนี่ยหลอดเลือดใช้นานๆไปหลอดเลือดจะบางนะคะหลอดเลือดเขาจะมีหลายชั้นเนาะไอ้ชั้นที่มันติดกับน้ำเลือดเนี่ยถ้าสมมุติว่ามันบางจนไปติดกับน้ำเลือดแล้วเมื่อมันเกิดปัญหาเกิดการอักเสบแล้วมีไขมันไตรกลีเซอไรด์ตัวนี้มันจะเกิดภาวะลิ่มเลือดได้แต่ตัวนี้มันไปทำให้ตัวผนังหลอดเลือดรวมถึงในผนังที่ห่อหุ้มหัวใจเนี่ยมันเพิ่มเนื้อขึ้นก็คือเนื้อเยื่อมันมีการสร้างเนื้อเยื่อเพิ่มขึ้นมานั่นแหละในงานวิจัยตัวนี้นะคะแบบง่ายๆเนาะก็คือ จากที่มันเสื่อมบางเหมือนเราเป็นแผลแล้วมันมีการสร้างเนื้อเยื่อให้เราลักษณะแบบนี้นะคะ ทีนี้เอามาพูดถึงยากลุ่มลดไขมันพวกสแตตินเนี่ยถ้าใครกำลังทานอยู่นะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่นอกจากจะไปลดโคเอนไซม์คิวเทนแล้วนะยังไปลดตัว HDL HDL คือไขมันตัวดีนะคะเวลาเพื่อนๆไปตรวจไขมันหรือใครไปตรวจไขมันเนี่ยมันจะมีค่าอยู่ คอเลสเตอรอลแบบรวมเนาะแล้วก็ HDL HDL เนี่ยตัวคือตัวไขมันตัวดีที่เขาเรียกว่าไขมันตัวดีแต่จริงๆมันไม่มีดีไม่มีร้ายหรอกอ่ะ เอา HDL ก่อนละกัน HDL เนี่ยจะเป็นตัวที่ทำให้เลือดไหลเวียนดีเขาเรียกตัวล้างไขมันทำให้เลือดไม่อุดตันอะไรแบบเนี้ย อีกตัวหนึ่งก็คือตัว LDL แต่ LDL มันไม่ใช่ไขมันเลวนะ LDL เนี่ยถ้ามันสัดส่วนมันพอดีมันก็ไม่มีปัญหาเนาะแต่ทีเนี้ยเวลาที่เรากินไอ้ตัวสแตตินเนี่ยนะคะมันจะไปลดโคเอนไซม์คิวเทน ด้วยแล้วก็ไปลดทั้งตัวไขมันที่เรียกว่า HDL ด้วย เรียกได้ว่าพอเรากินยาลดไขมันตัวเดียวเนี่ยมันไปลดไอ้ตัวพระเอกอะที่จะมาช่วยร่างกายของเราเนี่ยทั้ง2ตัวเลยเพราะฉะนั้นถ้าคนที่กินยาลดไขมันอยู่แล้วไม่กิน โคเอนไซม์คิวเทนเนี่ยโอกาสที่จะเป็นโรคหัวใจโรคพาร์กินสันโรคทางระบบเขาเรียกว่าความดันหลอดเลือดแบบนี้มันก็จะเพิ่มโอกาสได้เร็วมากขึ้นนะคะทีนี้ ในผู้หญิง